ไอ้แหวนไอ้แหวน แหวนไอ้แหวนโถ่เอ้ยไอ้ชาติชั่ว มึงทำนักชนนของกูทำไม
นี่จะดีเนาะ
อย่าบอกนะฉากนี้มันไม่ออก
โอ้ ยแล้วมึงดึงดาบออกก่อน
ฮะ
ดึง
โอ้ย
กูกลัว ไว้เลย
ดึงเถอะโอ้ย โอ้ยเลว
เวลากูอยู่บ้านกูดึงแบบนี้
กูถึงว่าลงกันติ๊กตอกเนี่ย
มึงทำให้กูเสียวเนี่ย
ทำไม
มึงทำให้กูเสียวเนี่ย
อะไร
มึงจะดึงก็ดึงเลย
แค่นี้มึงเสี่ยวเลยนนท์ถ้ามึงมิดด้ามมึงไม่ร้องมึงเป็นควายเลยเหรอ
โอ้ โอ้
อย่าร้องงี้สิ
ทำไม
แม่ใจคอไม่ดี
เฮ้ย มึงดึงทำไมดึงยังไงเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย หมดตัวก่อนนะกลับบ้าน
เฮ้ยไม่เกี่ยว ไอ้แหวนเป็นไงบ้างน้อง
ไอ้แหวนสะอื้น มันยืนกระอัก ถูกมีดมาปัก สวงอก เห็นที่ ชะตา ผมต้องมาตกถูกเขาขยงยกใหญ่ นั่งหน้า ซีผา แห้งเผือด ไอ้แหวนเห็นเลือด ตาลาย
ไอ้แหวน
ไอ้แหวน
ใจเย็นไอ้แหวน
ใจเย็นไอ้แหวนมึงหายใจลึกๆเข้าไว้
สงสารจังเลย น้องเคยของเรา ไอ้นั่น มันก็เศร้า โศกสัน
พี่น้องช่วยฉันด้วย
ทำใจดีๆพี่จะดลดัน พาเจ้ากลับบ้าน ให้ได้ ทำใจดีๆนะน้อง ทำใจดีๆ
ช่วยฉันด้วยนะ
ฝีมือมันแม่น พอ หมอ มันแทง เข้าจอ กลางใจ ไอ้แหวน ทำใจดีน้อง
หายใจลึกๆเข้าไว้แหวน
จับมือพี่หนัก พี่เวงโค ปากจำเนียน
อย่าพูดอย่างนี้
ไอ้แหวง มันเจียนถึงจุด
ใจดีๆน้อง
ก่อนจะเป็นผีฟังพี่น้องพูด ห่วงเธอที่สุด แก้มสาว
เอ็งต้องกลับกับพี่
แหวน
กลับกับพี่น้อง
ฉันฝากลูก
อย่าเพิ่งตาย
ไอ้แหวน
ฝากเมียฉันด้วย
ไอ้แหวน
นึกถึงกะหรี่แกงเข้าไว้
น้ำตาล น้องตาย
สิ้นคำไข่ โอ้ยใจจะขาด สั่งจบ ภาพตัด ลา
ดีๆแหวน
ไอ้แหวน
เอ็งต้องกลับกับพี่ เอ็งต้องไปกับพี่ไอ้แหวนไอ้แหวน
แหวนสิ้นใจ
ไอ้แหวน ไอ้แหวน
ไอ้จิ๊บไอ้แหวนตายแล้ว
เห็นแล้ว ตายแล้ว ไอ้แหวน
หนีไปแล้ว
ตอนนี้ กำลังสั่งคนตามล่าตายไงหนีไป
ไอ้จิ๊บ มึงพาไอ้แหวนไป
หนีไปก่อนแล้วไปอะไร
ไป
หนีไป